ทุกคน คาเฟ่ Plaisoi นะฮะทุกคนอยู่ใน เรือนปลายซอยเป็นโรงแรมนะฮะไอแคร์รีสอร์ทเนี่ยทุกคนอย่าง แม่มาหาคาเฟ่ดีๆแบบนี้อยู่ในซอยสุขุมเพชรเกษม80ทุกคน นี่ฮะทุกคน เพชรเกษม80นะทุกคน จะเป็นคาเฟ่ที่ อยู่ข้างในมีกาแฟมีไอติมนะฮะอาหารเช้าทุกคน เพชรเกษม80สถานี MRT หลัก2นะฮะทุกคนจ้ะนี่จ้ะโรงแรมจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่คือคาเฟ่ Plaisoi จ้ะ เรือนปลายซอยตื่นเช้ามาห้องริมเนี่ยจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น นะฮะตอนเช้าๆอากาศดีมากเลยทุกคนจ้ะเดินเข้ามาในซอยประมาณไม่กี่ร้อยเมตรเองนะฮะจากสถานี MRT หลัก2นะฮะทุกคนฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครแวะเวียนมาแถวนี้นะฮะทุกคนใช่เนี่ยรถไฟฟ้าทุกคน
เพชรเกษมถ้าเข้า แยกทิศไปขวามือเนี่ย
รปภ.
เข้าไปหมู่บ้านสุภวรรณ
บรรยายนะฮะ
3 เลย
มันจะผิดเลยใช่ไหมต้องเข้ามา
ถ้าตรงมานี่ได้เลย
ไปเพชรเกษมตรง80เลยนะฮะมีรถไฟฟ้า MRT ผ่าน ติดบางแคหลัก2พลาซ่าแต่ถ้าเกิดใครออกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเลี้ยวซ้ายก็ไปเส้นบางแคตลาดบางแค นะทางเลี้ยวขวานี่ก็จะไปเส้นกาญจนาภิเษกได้พุทธมณฑลสาย2ได้ทุกคนที่เราไปเมื่อวานไงนะฮะไปทานแกงใต้เรือนเมืองเขาเรียกอะไรบ้านครัวสิเนาะครัวเมืองตรัง แล้วก็ เถา TAO เถาคาเฟ่แอนด์อีเทอรี่ที่แบบเป็นคาเฟ่ที่แปลกใหม่ที่สุดเลิศที่สุดอยากให้ชาวโลกได้มาเยือนนะฮะนี่เราต้องถ่ายคาเฟ่เพราะว่านึกๆเอ้าทำไมมีคาเฟ่น่ารักแบบนี้เราต้องบอกต่อสิจ๊ะเพราะว่าอยู่ในโรงแรมอยู่ในลึกเงียบสงบแล้วก็ธรรมชาติสวยงามเลยนะทุกคนอากาศดีมากเลยนี่จากเข้ามา จะเจอต้นไม้แปลกๆต้นไม้ยงต้นไม้ยักษ์ไม้ดัดอยู่ด้านในซอยเพชรเกษมอ้อตรงปากซอยตรงนั้นก็จะมีร้านรวงต่างๆด้วยเนาะจะเป็น MRT หลัก2จ้ะทุกคนอันทุกคนมักจะเข้าใจผิดเนาะว่าจะต้องลงสถานีไหนบางแคหรือเปล่ามันชื่อหลัก2นะถึงจะมาเดอะมอลล์บางแคได้นะฮะเดินไม่กี่ก้าวก็ขึ้นห้างได้เลยทุกคนนะฮะฝากคลิปสั้นๆนี้ไว้ด้วยนะครับอันนี้ทิวทัศน์ต้นไม้สวยงามทุกคน เก็บบรรยากาศนะฮะความประทับใจ นะอยากให้ทุกคนมาเยือนนะฮะเพราะบางทีอยู่ในกรุงเทพเราหาโรงแรมดีๆติดรถไฟฟ้านี่ MRT ฮะติดห้างยากเหมือนกันนะที่แบบราคาไม่ต้องแบบแรงมากแต่ว่าบริการดีประทับใจสงบเงียบอันนี้จะเป็นพุทธรักษาด่างอยู่ในโรงแรมจ้ะทุกคนเลิศมากเลยหายากนะเนี่ยนะฮะทุกคนนี่สนต้นสนใบสักนะทุกคน ลูกค้าก็มาพักต่อเนื่องนะฮะ ประทับใจทุกคน นะฮะ วันนี้อากาศอาจจะครึ้มๆนิดหนึ่งนะแต่เมฆดูสวยงามจ้ะทุกคน นี่คือคาเฟ่ Plaisoi ทุกคน นะฮะ ดูบรรยากาศนอกชานก็ได้นะฮะเข้ามาข้างในดีกว่า จะได้เดินเมื่อกี้เราเดินออกเราไม่ได้เดินเข้านี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะทุกคน เป็นคาเฟ่อบอุ่นนะฮะ ก็จะมี beverage เครื่องดื่มเอสเปรสโซ่ลาคาปูชิโน่ รู้บ้างตาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นมี Blue Mountain นะฮะ milk tea อะไรก็ว่าไปมีคาราเมล เยอะแยะเลย white choc latte มีเมนูโกปี้ด้วยนะโกปี้หลอย ว้ายแต่เราเป็นคนใต้เหรอคะเจ้าของโรงแรมเป็นคนใต้คาเฟ่เป็นคนใต้เหรอคะคาเฟ่หลอยจะมีโกปีคาเฟ่กาแฟชาเขียวชานมแล้วก็มี bubble tea ด้วยทุกคนชานมไข่มุกชาผลไม้กีวงกีวีแอปเปิลมีหมดเลยโซดากีวีก็มีแม้แต่ชาน้ำเก๊กฮวยก็มานะจ๊ะทุกคนชาลำไยยังมีเลยที่นี่นะฮะไอตรงไอติมแต่นี่คืออาหารเช้าเบาๆนะเพราะมาพักที่นี่2วัน ชอบมากมีอาหารเช้าแบบ American breakfast แต่วันนี้ขอเป็น ข้าวต้มกุ้ยซึ่งอร่อยมากทุกคนนะฮะ อร่อยมากจริงๆเดี๋ยวลงโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเมมจะเต็มเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางไป ไหว้พระมังกรไปรีวิวอาหารการกินที่นั่นบ้างดีไหมทุกคนจะได้เอามาลงกันนะทุกคนนะอ่ะใครติดตามช่องนี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองติดตามกันยาวๆกันไปทุกคนนะจะเป็นช่องที่เราจริงใจกันที่สุดในโลกเลยขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจไมตรีดูสิบรรยากาศดีมากเลยทุกคนจ้ะเดี๋ยวต้องโพสต์ลงก่อนนะทุกคน นะฮะน่ารักมากเลยอ่ะเราอยากอยู่ที่นี่ไปนานๆแต่อย่างที่บอกด้วยเวลาจำกัดเนาะ2 วันเราก็ได้ พบเจอมิตรไมตรีที่ดีงามนะฮะก็เลยนำมาฝากต่อร้านค้าดีๆอาหารอร่อยโรงแรมที่พักเลิศอย่างที่บอกว่าไปอยุธยาเราเจอคลองสวนพลูไปเชียงใหม่เราเจอโรงแรมเอสเทียพาราโซท็อปนอตนอตวินไปใต้เราก็เจอโรงแรมแลคอนนอนบายแลคอนนอนบายของนครนะเลิศมากโรงแรมนะฮะเห็นพระธาตุสวยงามแล้วก็ที่ไปชุมพรล่าสุดก็ประทับใจโรงแรม รีโทรบ็อกซ์อยู่ในใจกลางเมืองไม่ไกลจากสถานีรถไฟมีสระว่ายน้ำตรงหัวนอนเปิดออกมาแล้วก็มีแค่2ชั้นเองโรงแรมแต่เลิศมากทุกคนเนี่ยแล้วแท้มาประทับใจที่นี่ก็เป็นโรงแรม iCare Residence เรือนปลายซอยเลิศชอบประทับใจบรรยากาศแบบนึกไม่ถึงว่าจะอยู่กลางเมืองแล้วก็เห็นวิวติดรถไฟฟ้า MRT เดี๋ยวลงก่อนรูปมันจะตัดแล้วนะฮะทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ นะฮะ